แชคกี้พี่สาวสุดโหด แชคกี้หรือพี่สาวของลีดตัวละครที่เปิดตัวมาเหมือนกับตัวละครผู้หญิงที่บ้าผู้ชาย และต้องการแต่งงานกับผู้ชายรวยๆ ที่เห็นในตอนแรกดูยังไงก็เป็นตัวละครสายแก๊กแน่ๆ ก่อนจะมาเปิดเผยว่าจริงๆ แล้วเธอนั้นเป็นตำรวจนรกสุดโหดที่สามารถตามจับและทรมานผู้ต้องหาได้อย่างโหดเหี้ยม ด้วยเวทประจำตระกูลอย่าง Controller ที่ดึงเอาประสาทสัมผัสทั้ง 5 ออกมาพร้อมกัน เพื่อให้เป้าหมายนั้นเจอกับความทรมานขั้นสุด เรียกได้ว่าความสามารถที่ลีใช้ในเนื้อเรื่องหลักน่าจะยังไม่ถึง 20%ของพลังทั้งหมดที่สามารถทำได้ โดยในตอนแรกแชคกี้นั้นเพียงต้องการตามหาความรักเพียงเท่านั้นก่อนที่เธอนั้นจะได้คบหากับล็อกพี่ชายของแจ๊สแต่สุดท้ายนั้นเธอก็โดนล็อกนอกใจและไม่ได้นอกใจแค่ครั้งสองครั้งแต่โดนนอกใจถึง 6 ครั้งด้วยกัน ทำให้แชคกี้นั้นเก็บความแค้นจากล็อกมาเป็นตำรวจเพื่อระบายอารมณ์และต้องการ move on แต่เพราะว่าสิ่งที่เธอสามารถพูดได้ในเวลานัดบอดนั่นก็คือการตามจับและการทรมานในตอนที่ทำหน้าที่ จนทำให้ไม่มีใครกล้าคุยกับเธออีก ด้วยเหตุนี้นี่เองที่ทำให้เธอนั้นไม่มีแฟนสักทีและพยายามตามหาผู้ชายสักคนมาแต่งงานนั่นเอง เรียกได้ว่าเปิดตัวได้เหนือความคาดหมายมากๆสำหรับแชคกี้พี่สาวของลีดที่เปิดเผยว่าเป็นตำรวจนรก เพราะในตอนแรกที่อ่านก็ยังไม่เชื่อสายตาตัวเองสักเท่าไหร่ว่าพี่สาวของลีดตัวละครผู้หญิงที่พยายามหาผู้มาแต่งงานด้วย จะกลายเป็นคนใหญ่คนโตได้ขนาดนี้ เรียกได้ว่าเหนือความคาดหมายมากๆสำหรับแชคกี้พี่สาวของลีดแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับแชคกี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ